สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะมาแนะนำวิธีการเขียนวงจร Sequence Control นะครับโดยใช้แอปพลิเคชัน Simurelay ในการเขียนแล้วก็ Simulate วงจรให้ดูนะครับ สำหรับวงจรที่จะเขียนให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็มีลักษณะดังรูปนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสายพานลำเลียง 3 ชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งก็มีลักษณะคล้ายกับสายพานลำเลียงถ่านหินที่ใช้ในโรงไฟฟ้าที่แสดงดังรูปนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสายพาน 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวที่1นะครับที่อยู่ต้นทางนะครับ ตัวที่ 2 อยู่ตรงกลาง แล้วก็ตัวที่ 3 อยู่ปลายทางนะครับต้นทางนะครับก็จะเป็น
ส่วนที่ต้น
chamber นะครับ ก็คือเป็นตัวใส่วัสดุนะครับ ซึ่งเป็นตัว feed วัสดุ ให้กับสายพานนะครับ ส่วนที่ปลายของสายพานนะครับ ก็จะมี hopper ที่ใช้บรรจุถ่านหินที่ลำเลียงมานะครับ และจากรูปเมื่อสักครู่นะครับ เมื่อนำมาเขียนเป็นสัญลักษณ์นะครับ ก็มีลักษณะคล้ายดังรูปนะครับ ก็จะเห็นว่าที่ต้นทางก็คือมี feeder นะครับ ก็คือถังป้อนวัสดุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของสายพานนะครับ ก็จะมีสายพาน 3 ชุดด้วยกันนะครับ ที่สายพานแต่ละชุดนะครับ ก็จะมีมอเตอร์แต่ละตัวควบคุมการทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอิสระซึ่งกันและกันนะครับ สายพานตัวแรกก็จะเป็น M1 สายพานตัวที่ 2 ก็จะเป็นมอเตอร์ M2 แล้วก็สายพานตัวที่ 3 ก็จะเป็นมอเตอร์ M3 นะครับ ส่วนที่ปลายทางนะครับ ก็จะมีถัง hopper นะครับสำหรับบรรจุวัสดุที่ลำเลียงมานะครับจะมี
แล้วก็จะมี
level switch ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเช็คระดับของวัสดุที่ลำเลียงมานะครับ ส่วนลำดับการทำงานหรือ sequence การทำงานของสายพานนี้นะครับ ก็เป็นไปตาม flowchart นี้นะครับ สำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่ระบบจะอนุญาตให้สายพานทำการสตาร์ทได้นะครับ ระบบจะทำการเช็คระดับของวัสดุที่อยู่ในถังนี้ก่อนนะครับ ว่าวัสดุที่อยู่ในถังนี้เต็มหรือยังนะครับ โดยใช้เจ้า level switch ตัวนี้เป็นตัวเช็คนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเช็คแล้ววัสดุยังไม่เต็มนะครับ ก็จะสามารถที่จะสตาร์ท มอเตอร์ของสายพานได้นะครับ และสำหรับขั้นตอนในการสตาร์ทมอเตอร์ที่ใช้ขับสายพานนะครับ ก็จะต้องทำการสตาร์ทตัวที่อยู่ใกล้ถังนี่ก่อนนะครับ ก็คือมอเตอร์ M3 นี่ก่อนนะครับ แล้วหลังจากที่มอเตอร์ M3 สตาร์ทแล้วนะครับ จึงอนุญาตให้ M2 ทำการสตาร์ทนะครับ และเมื่อ M2 ทำการสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงอนุญาตให้ M1 สตาร์ทนะครับ และเมื่อ M1 สตาร์ทเรียบร้อยนะครับ จึงอนุญาตให้มอเตอร์ที่ควบคุม feeder ตัวนี้สตาร์ทนะครับ แต่สำหรับตัวอย่างนี้นะครับแอดมินจะเขียนให้ดูเฉพาะมอเตอร์ 3 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ส่วน feeder นี่แอดมินจะไม่เขียนให้ดูนะครับ สำหรับวิธีการ stop หรือการหยุดการทำงานของเครื่องจักรนี้นะครับ ก็จะทำตรงกันข้ามกับการสตาร์ทวงจรนะครับ จะทำสวนทางกับการสตาร์ทวงจรนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ ถ้าระบบของเรามีตัว feeder นะครับ ตัวป้อนวัสดุตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการหยุดการป้อนวัสดุก่อนนะครับ หยุดมอเตอร์ที่ขับเคลื่อนเครื่อง feeder ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ จะทำการ stop สายพาน M1 นะครับ แล้วก็ตามด้วยสายพาน M2 แล้วก็สายพาน M3 เป็นตัวสุดท้ายนะครับ
โอเคครับ ทีนี้มาดูในส่วนของวงจรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินขออนุญาตไม่แสดงวิธีการเขียนวงจรให้ดูนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมาแอดมินได้แสดงวิธีการเขียนวงจรไว้ให้ดูแล้วประมาณ 3-4 คลิปนะครับ ซึ่งท่านใดสนใจก็สามารถรับชมคลิปเก่าๆได้นะครับ ซึ่งแอดมินก็จะวางลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินได้เขียนวงจรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็จะมาอธิบายการทำงานของวงจรให้ดูเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะครับ สำหรับในส่วนของวงจร power นะครับ ก็จะมีมอเตอร์ 3 ตัวด้วยกันนะครับ ก็คือมอเตอร์ที่ใช้ควบคุมสายพานตัวที่ 1 นะครับ หรือ conveyor 1 นะครับ แล้วก็ conveyor 2 นะครับ แล้วก็ conveyor 3 นะครับ ซึ่ง วงจรกำลังตรงนี้นะครับ ก็เป็นวงจรแบบ direct online นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยฟิวส์นะครับ ฟิวส์กำลังนะครับ ประกอบไปด้วย contactor นะครับ KM1 แล้วก็ F3 นะครับ overload นะครับ ส่วนสายพานตัวที่ 2 นะครับ ฟิวส์กำลังก็จะเป็น F12 นะครับ contactor ก็จะเป็น KM2 แล้วก็ overload ก็จะเป็น F4 นะครับ ส่วนวงจรกำลังของ conveyor ตัวที่ 3 หรือสายพานตัวที่ 3 นะครับ ก็ ฟิวส์กำลังก็จะเป็น F3 contactor ก็จะเป็น KM3 แล้วก็ overload ก็จะเป็น F5 นะครับ สำหรับเครื่องจักรนี้นะครับ หรือแอปพลิเคชันนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆ ก็จะเป็นสายพานนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสายพานนะครับ ถ้ามีการกลับทางหมุนมอเตอร์ หรือมอเตอร์หมุนผิดทิศทางเนี่ย ก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นในวงจรนี้นะครับแอดมินจึงได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเรียกว่า Phase Protection นะครับ ซึ่งเอาไว้สำหรับ มอนิเตอร์เฟสนะครับ กรณีที่ไฟมาผิดเฟสนะครับ หรือลำดับเฟสผิดนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็จะทำการตัดวงจรนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของวงจรนะครับ ซึ่งก็เริ่มต้นจากไฟที่เลี้ยงวงจร control นะครับ ซึ่งเป็น L1 แล้วก็ neutral นะครับ ซึ่งจากลายมานะครับ ก็จะมาเจอหน้า contact ของ phase sequence relay นะครับ ซึ่งเป็น contact ช่วยของตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เป็น field control นะครับ F2 ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น limit switch นะครับ เป็นตัวเช็คระดับของวัสดุที่อยู่ใน hopper นะครับ ถ้าวัสดุเต็มแล้วนะครับสวิตช์ตัวนี้ก็จะเปิดวงจร ก็จะไม่อนุญาตให้สายพานทำงานนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับแอดมินก็ใส่ emergency switch เพิ่มขึ้นมา 1 ตัวนะครับ เอาไว้ stop เอาไว้หยุดสายพานกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่งเมื่อมีการกด emergency นะครับ ก็จะมีหลอดไฟโชว์ตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นวงจรของสายพานแต่ละตัวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหน้า contact ของ overload นะครับ ตรงนี้ก็ F3 นะครับ F3 ก็เป็นหน้า contact ช่วยของ overload ตัวนี้นะครับ ส่วนวงจรควบคุมของสายพานตัวที่ 2 นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย overload นะครับ ซึ่งเป็น F4 แล้วก็ F5 นะครับสำหรับสายพานหมายเลข 3 นะครับ ส่วนรายละเอียดของวงจรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจรหรือหยุดวงจรนะครับ สวิตช์ที่ทำหน้าที่สตาร์ทวงจรนะครับ แล้วก็ contact ช่วยของสายพานตัวที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็น interlock นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น KM1 นะครับ ก็จะเป็น contactor ของสายพานตัวที่ 1 นะครับ ส่วนวงจรควบคุมของสายพานตัวที่ 2 นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็จะประกอบด้วยสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจร สวิตช์ที่ทำหน้าที่ start วงจรนะครับ แล้วก็ contact main ที่ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี contact ช่วยนะครับ เอาไว้โฮนตัวเองให้ทำงานต่อเนื่องนะครับ และในส่วนของวงจรควบคุมสายพานตัวที่ 3 ก็เช่นกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจรนะครับ S5 สวิตช์ที่ทำหน้าที่ start วงจร S6 นะครับ แล้วก็คอยของ contact main นะครับ KM3 นะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ควบคุมการทำงานของมอเตอร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะประกอบไปด้วย contact ช่วยนะครับ ซึ่งเอาไว้โฮนตัวเองให้ทำงานต่อเนื่องนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นหลอดไฟโชว์นะครับกรณีที่เกิด overload นะครับ ของสายพานแต่ละตัวนะครับ เมื่อเกิด overload หน้า contact ก็จะสวิตช์มาทางนี้นะครับ แล้วก็ส่งผลให้หลอดไฟกระพริบนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ โอเคครับ ถัดไปก็มาดูการทำงานของวงจรนะครับ ซึ่งแอดมินจะ simulate ให้ดูนะครับ สำหรับช่วงเริ่มต้นนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะมารออยู่ดังรูปที่เห็นนะครับ ส่วนในวงจร control นะครับ ก็จะมารออยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับแอดมินได้ใส่สวิตช์เพิ่มเติมไว้1ตัวนะครับ เอาไว้เพื่อ simulate เอาไว้เพื่อจำลองการทำงานของ เจ้า phase sequence control ตรงนี้นะครับ ซึ่งณตอนนี้นะครับจะเห็นว่าไฟที่เข้ามาที่ phase sequence control ตรงนี้นะครับ ไม่ครบทั้ง 3 เฟสนะครับ เพราะฉะนั้นหน้า contact ของ phase sequence control ตรงนี้นะครับ ก็จะเปิดวงจรนะครับ ทีนี้แอดมินลองต่อไฟให้ครบทั้ง 3 เฟสนะครับ เมื่อต่อไฟให้ครบทั้ง 3 เฟส contact ช่วยของ phase sequence relay ตรงนี้นะครับ ก็จะต่อวงจร แล้วเมื่อต่อวงจรนะครับ กระแสไฟฟ้าก็จะผ่านหน้า contact มารอที่จุดนี้นะครับ จากนั้นแอดมินก็ใส่ฟิวส์เข้าไปนะครับ ส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับก็เป็น สวิตช์ที่เช็คระดับนะครับ ซึ่งสถานะในตอนนี้นะครับ เปรียบเสมือนว่าถังที่ใส่วัสดุยังไม่เต็มนะครับ contact ก็จะ ต่อวงจรนะครับ แต่ถ้าวัสดุเต็มถังแล้วนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเปิดวงจร ก็จะตัดไฟ control ทั้งหมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ emergency switch นะครับ สมมุติถ้ามีใครกด emergency switch นะครับ สวิตช์ก็จะเปลี่ยนสถานะ แล้วหลอดไฟก็จะติดค้างตรงนี้นะครับ เพื่อบอกให้รู้ว่าตอนนี้ emergency switch ถูกกระทำนะครับ ถูกกดอยู่ นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในส่วนของวงจร control นะครับ อันดับแรกนะครับแอดมินจะจำลองการทำงานของ Overload นะครับ โดยสมมุติว่า Overload F3 trip นะครับ เมื่อทริปนะครับ หลอดไฟก็จะกระพริบนะครับ จากนั้นก็จะ reset ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า F4 trip นะครับแอดมินก็มากดนี่หลอดไฟก็จะกระพริบนะครับ ทำการ reset นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เมื่อ Overload trip หน้า Contact ก็จะเปลี่ยนสภาวะหลอดไฟก็จะกระพริบนะครับ สำหรับการทำงานของวงจรนี้นะครับ ก็เป็นไปตามที่แอดมินได้อธิบายไว้เมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือจะต้องให้ conveyor หรือสายพานตัวที่ 3ทำงานก่อนนะครับ ตัวอื่นถึงจะทำงานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้สายพานตัวที่ 3 ยังไม่ได้ทำงานนะครับแอดมินลองสตาร์ทตัวอื่นนะครับ ก็จะเห็นว่าสตาร์ทไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสายพานตัวที่ 1 หรือตัวที่ 2 นะครับ ก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในวงจรนี้นะครับ สายพานจะต้องสตาร์ทเรียงลำดับกันนะครับ ก็เริ่มต้นจาก สายพานตัวที่ 3 นะครับ เมื่อกดสวิตช์สตาร์ทนะครับ connector ก็จะทำงานนะครับ เมื่อ contactor ทำงานนะครับ มอเตอร์ก็จะหมุน แต่ในที่นี้ยังไม่หมุนนะครับ เนื่องจากว่าแอดมินลืม โค้ดฟิวส์ตัวนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ ลอง stop แล้วก็ start อีกทีนะครับ เห็นว่าสายพานตัวที่ 3ทำงานนะครับ หลังจากที่สายพานตัวที่ 3ทำงานแล้วนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ start สายพานตัวที่ 2 ได้นะครับ เมื่อ start ปุ๊บตัวที่ 2 ก็จะทำงานนะครับ เมื่อ start ตัวที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะสามารถ start ตัวที่ 1 ได้นะครับ ตัวที่ 1 ก็จะทำงานนะครับ ทีนี้กรณีถ้าจะ off นะครับแอดมินจะ off ที่หมายเลข 3 ก่อนนะครับ ก็ปรากฏว่าทำไม่ได้นะครับ หรือจะ off ที่หมายเลข2นะครับ ก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้อง off ที่สายพานตัวที่ 1 ก่อนนะครับ เพื่อทำการหยุดการลำเลียงจากสายพานตัวที่ 1 แล้วก็ปล่อยให้สายพานตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ยนะครับ เคลียร์ของให้หมดจากสายพานก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อหยุดสายพานตัวที่ 1 แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะหยุดสายพานตัวที่ 2 ได้นะครับ และเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อหยุดตัวที่ 2 แล้วนะครับ ก็หยุดตัวที่ 3 ได้นะครับ เพราะฉะนั้นลำดับการทำงานก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับกลไกที่ส่งผลไม่ให้สายพานที่ 1 หรือสายพานที่ 2ทำงานก่อนสายพานที่ 3 นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ contact ช่วยที่เอามา interlock นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าถ้า K3 ยังไม่ทำงานนะครับ K2 ก็ยังทำงานไม่ได้ หรือสายพานตัวที่ 2 ยังทำงานไม่ได้ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือถ้าสายพานตัวที่ 2 ยังไม่ได้ทำงาน หรือ contactor KM2 ยังไม่ทำงานนะครับ KM1 ก็ไม่สามารถทำงานได้นะครับ ส่วนกลไกของการหยุดวงจรนะครับ เพื่อไม่ให้สายพานตัวที่ 2 และตัวที่ 3 นะครับ หรือ KM2 KM3 หยุดก่อน KM1 นะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้า contact ช่วยที่เอามาขนานกับสวิตช์ที่ทำหน้าที่ stop วงจรนะครับ ก็คือว่าถ้า K1 ไม่ off นะครับ contact ช่วยตรงนี้ไม่เปิดวงจรก่อนนะครับ K2 ก็จะไม่สามารถที่จะหยุดวงจรได้นะครับ และตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้า KM2 ไม่เปิดวงจรตรงนี้ก่อนนะครับ KM3 หรือสายพานตัวที่ 3 ก็ไม่สามารถที่จะหยุดได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียในการออกแบบวงจรซีเควนซ์เบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็มือใหม่นะครับที่มีความสนใจในด้านนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินได้ไปต่อนะครับ ได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ